เนี่ยอยู่มานานๆอย่างหลวงพ่อนะมันจะเห็นนะ คนรุ่นเดียวกันนะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใช่คนชั่วนะเขาก็คนดีดีอย่างโลกโลก เขาก็มีความสุขอย่างโลกโลก ส่วนหลวงพ่อภาวนามาตั้งแต่เด็กไม่เคยหยุดเลย ใจมันต้องการอิสรภาพ ภาวนาไปแล้วเห็นนะใจมันถูกขังอยู่ มีเปลือกห่อหุ้มมีกรงขังใจอยู่ มันถูกใส่อยู่ในแคปซูลแคบๆใจมันยอมรับไม่ได้ ตราบใด ที่ไม่มีอิสรภาพยังเป็นทาสอยู่ ยังเป็นนักโทษอยู่ เรายอมไม่ได้ งานหลักของเราตอนนั้นนะรู้สึกเลยงานของเราคืองานแหกคุก เราต้องแหกคุกนี้ให้ได้ เนี่ยภาวนามาเรื่อยๆนะคุกมันก็เบาบางลงไป ใจเราก็เป็นอิสระมากขึ้นมากขึ้นมันมีความสุข ไม่มีความเต็มมันมีความอิ่มอยู่ในตัวเอง เวลาตอนนี้ถึงวาระแก่ ก็แก่ยังมีความสุข เวลาเจ็บไข้นะก็ยังมีความสุขอยู่โรงพยาบาลตั้งหลายเดือน รวมแล้วร่วมค่อนปีตั้งแต่พฤษภาออกมาธันวา แต่ก็มีช่วงเว้นอยู่ช่วงเดือนหนึ่งกลับมาอยู่วัด หมอเคยมาถามนะทั้งหมอทั้งพยาบาลหลวงพ่อ อยู่โรงพยาบาลนานๆเนี่ยเบื่อไหม ไม่เบื่อ เบื่อเป็นโทสะอย่างนี้เขาฟังไม่เข้าใจหรอก เพราะใจที่ฝึกอบรมดีแล้วนะ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์อะไร มีความสุขมีความสงบอยู่ได้